สวัสดีค่ะ พบกันกับ Random หนึ่งร้อยแปด เลขหนึ่งและเลขแปด รวมกันเป็นเลขเก้า โอ้ ก่อนหน้านี้นะคะ Pick a Deck ที่ แปดสิบแปด ผู้อ่านได้เกริ่นไปในคลิปว่า เดี๋ยวจะทำ Random ให้เป็นประเด็นให้เป็นหัวข้อนะคะ ส่วน Pick a Card Pick a Deck เราก็จะอ่านแนวแบบเป็นข้อความจากจักรวาล สารจากจักรวาล เพราะว่ามันมีการเลือกการ์ดเลือกไพ่เลือกกองนะคะ แล้วจะมีหลายคนที่แบบอาจจะเป็นกลุ่มๆการ์ดการ์ดหรือ deck อย่างเงี้ยเนาะ ก็จะได้รับเป็นสารเป็นข้อความไป หรืออาจจะหัวข้อเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตก็ยังไม่ทราบ แต่ตอนนี้รู้สึกอยากจะให้เป็นประมาณนี้นะคะ ส่วน Random จะได้แตกต่างจาก Pick a Card Pick a Deck คือการที่อ่านเป็นประเด็นเป็นหัวข้อเลย แต่จะใช้หัวข้อเนี่ยสดๆ ตามที่จักรวาล กระซิบผู้อ่านบอกผ่านในจิตเลยว่า วันนี้จะเปิดออกมาเล่าเรื่องหัวข้ออะไร ให้เป็นเรื่องแนวทางการตื่นรู้อาทิเช่น สมมุติว่าทุกคนคอมเมนต์มาอยากจะได้ Random เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ Higher Self คืออะไร ทำไมฉันต้องตื่นรู้อะไรอย่างเงี้ย เป็นประเด็นประมาณ feel feel นี้นะคะ เออ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ทำแบบนี้เลยก็ได้ในอนาคตก็เดี๋ยวรอดูติดตามกันไป แต่ในคลิปนี้โอเคจะลองทำเป็นประมาณนี้ดู แต่ว่ายังไม่คิดหัวข้อไว้ โอกาสหน้าถ้าผู้ชมผู้ฟังเพื่อนๆของเรา ครอบครัวของเราอยากจะให้มีหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ไว้ใน Pick a Card Pick a Deck ได้นะคะ หรือในคลิปของ Random เองนี่แหละนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหัวข้อที่คุณอยากรู้อยากทราบแนวโน้มที่เหมือนเป็นโหวตเสียงเยอะที่สุดเราก็จะมาทำหัวข้อต่อไปนะคะ จะได้มีประเด็นประเด็นในการตื่นรู้ที่เราอยากจะรู้กันจริงๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่อะไรดีเนาะวันนี้ ก็ทำสมาธิละกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ช่วยกันคิดสิ่งที่อยากรู้ในใจ ว่าหัวข้อในวันนี้จะสุ่มเป็นหัวข้ออะไรผู้อ่านก็ไม่รู้ เพิ่งคิดสดๆเหมือนกัน ก็เล่นกันสนุกสนุกเป็นการเล่นเล่นเปิดไพ่นะคะ ไม่ยึดติดไม่ยึดอะไรที่มันจะต้องซีเรียสมาก แต่เราจะนำพลังดีๆ พลังบวกๆข้อความดีๆ ไปใช้ไปปรับใช้ ถ้าอย่างนั้นเริ่มจาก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 เคลียร์พลังงาน ทำสมาธิ ทำสมาธิแล้วขอเป็นข้อความดีกว่านะการ์ดข้อความว่าวันนี้จักรวาลจะเลือกหัวข้ออะไรให้เรา เออ เล่นกันสดๆ มีลูกเล่นลูกเล่นกันไปจะได้ไม่เบื่อนะคะ ก็สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเดิมกันตั้งแต่แรกและติดตามใหม่มาสักพักหนึ่งหรือเพิ่งได้รับชมรับฟังกันคลิปนี้ครั้งแรกเลยนะขอบคุณสำหรับการติดตาม กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ รวมไปถึงพูดคุยกันสนับสนุนทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Super Thanks โอนค่าขนมหรือจะเป็นสมัครสมาชิกนะคะ หรือจะเป็นการปรึกษาฮิวกันเข้ามาสมัครคลาสเรียนต่างๆนะคะ คลาสเปิดสอนไพ่สไตล์ผู้อ่านสไตล์ช่องนี้ใกล้จะเปิดแล้วนะคะ รอหน่อยนะคะ มีคนทักท้วงมาแล้วขอบคุณมากๆที่ไม่ลืมกันนะคะ อ่ะมาดูซิ random ในวันนี้เลขหนึ่งเลขแปดเป็นเลขที่แบบดูศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์นะ เลขหนึ่งเลขแปดแล้วรวมกันได้เลขเก้าอีก โอ้เดี๋ยวผู้อ่านจะทำอีกช่องหนึ่งนะคะเอ่อ Twin Flame Thailand สามหกเก้า นะคะ เราจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะ เป็นลิงก์อีกช่องหนึ่งที่ลองไปดูกันได้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ Twin Flame และเดี๋ยวจะมีพอดแคสต์หรือคลิปเปิดไพ่นี่แหละเกี่ยวกับ Angel Number ขนนก หรือศาสตร์การตื่นรู้ด้านอื่นๆอ่ะมาดูข้อความคลิปนี้ มาเป็น The Universe Answer Deck เออคำตอบจากจักรวาล ขอจักรวาล Higher Self ของผู้อ่านและผู้คนทุกท่าน จักรวาลของพวกเราทุกคนทุกท่าน วันนี้หัวข้ออะไรคะ Anything is possible ทุกๆสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นไปได้ เออ อ่ะ หัวข้อของเราในวันนี้ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ คืออะไร คืออะไรนะคะ <laughs> คืออะไร เมื่อกี้เราพูดถึงนางฟ้า เพราะฉะนั้นขอเริ่มต้นด้วยที่การ์ดนางฟ้า นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Higher Self อยากจะบอกอะไร นางฟ้าเทวดาของเราอยากจะบอกอะไร ครูรู้ครูบาอาจารย์ของเราอยากจะบอกอะไรนะ ดูซิว่าคลิปนี้ผู้อ่านจะหยิบไพ่มาใช้กี่สำรับ จะพูดถึงใครก็หยิบไพ่คนนั้นออกมา เมื่อกี้พูดถึงครูรู้ครูบาอาจารย์ อันนี้นางฟ้าก่อน Anything is possible ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ มันมายาสมมุติไง มันเป็นไปได้อย่างไร เออ random อ่านโดยรวม พลังงานโดยรวม เรื่องราวโดยรวมนะคะ ไม่ใช่สถานการณ์ของใครโดยตรง นางฟ้าว่าอย่างไร Get more information ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ เพียงแค่คุณเรียนรู้มากขึ้น ค้นหาข้อมูลมากขึ้น เติมข้อมูลมากขึ้น อย่าปิดกั้นตัวเอง อย่าลังเลสงสัยในตัวเอง อย่าปิดกั้นตัวเอง อย่าเอาตัวเองไปปิดกั้นองค์ความรู้ Get more คือรับเพิ่มเติม Information คือข้อมูล ข่าวสาร ข้อมูล องค์ความรู้ ข่าวสาร ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ เพียงแค่คุณศึกษาเพิ่มเติม ถ้าคุณกำลังตะขิดตะขวงใจว่ามันใช่เหรอ มันเป็นไปได้เหรอ มันใช่หรือเปล่า เอ้ย ไม่ ไม่ใช่หรอกมั้ง แปลว่าเรายังรู้ไม่มากพอ นะ ครูรู้ครูบาอาจารย์นางฟ้ากำลังจะสื่อสารกับคุณนะคะ Unlikely มันไม่ได้น่ารัก มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรอกนะคะ เออ คุณกำลังทำอะไรกันอยู่ ถึงต้องมีการบอกว่าให้มั่นใจ you are ready คุณพร้อมยัง you are ready คุณพร้อมหรือยัง คุณพร้อมไหม คุณพร้อมหรือเปล่า ที่จะไปต่อ ที่จะตื่นรู้ คุณพร้อมหรือเปล่า ที่จะมีองค์ความรู้เพิ่มเติม คุณพร้อมหรือยังนะคะ ที่จะตื่นรู้อะเพิ่มขึ้น อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ที่มันจะเป็นไปได้ ผู้อ่านไม่รู้ ผู้อ่านมีหน้าที่รับข้อความและบอกต่อ แต่คุณทุกคนทุกท่านเจ้าของคลิปนี้หรือว่าคนที่เข้ามาฟังรู้แล้วแหละ มีความคิดในจิตแล้วล่ะ มีเสียงในใน ในตัวเองแล้วแหละ มีคำตอบแล้วแหละว่าเออเราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมจริงๆแหละ ทุกอย่างมันเป็นไปได้จริงๆแหละ เราอาจจะแบบยังไม่เพียงพอจริงๆ หรือเรายังไม่พร้อมหรอหรืออย่างไร สามใบ Reconsider there's something better คุณต้องมีความมั่นใจหน่อยนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมันดีขึ้นได้ มันเป็นไปได้ และมันมีโอกาสที่จะพัฒนาดีขึ้น ดีขึ้นเนี่ย better อะค่ะ A year from now และในปีนี้ด้วยคุณกำลังรอคอยลังเลตะกุกตะกัก หรือไม่มั่นใจอะไรบางอย่าง ที่มันจะเป็นไปไม่ได้อะมันขาดแคลนอะมันจริงเหรอ มันจะใช่เหรอ ฉันจะตื่นรู้ได้เหรอ ฉันเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้ในปีนี้แหละ เรียนรู้ศึกษาไปนะคะ ให้ปีนี้ทั้งปีเลย อย่าไปปิดกั้นตัวเอง อย่าปิดกั้นองค์ความรู้ อย่าปิดกั้นว่ามันจริงหรือไม่จริงนะคะ ทุกสิ่งมันเกิดขึ้นได้ ทุกสิ่งมันจริงได้ ทุกสิ่งมันก็ไม่จริงได้ โอเคนะ ถ้าความนางฟ้านะคะ ทุกคนทุกท่าน ฟังเป็น guideline นะคะ เอ๊ะ เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรกันอีกนะคะ ครูรู้ครูบาอาจารย์เหรอครูรู้ครูบาอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นเราก็ใช้ Archangel นะคะ อัครทูตสวรรค์ ครูรู้ครูบาอาจารย์ เป็นอัครทูตสวรรค์ ท่านเมตราตอน และครูรู้ครูบาอาจารย์นะคะ แห่งยุคสมัยใดๆต่างๆอามาดู ขอดูอัครทูตสวรรค์นะคะ ความเชื่อความศรัทธาทางด้านศาสนาคริสต์หรือกรีกโรมันหรือสมัยโบราณเก่าๆก่อนศาสนาคริสต์นะคะ อัครทูตสวรรค์หรือความเชื่อด้านพลังงานจักรวาลท่านเมตราตรอนหรือจะเป็นอัครทูต Archangel อัครทูตสวรรค์ท่านใดก็ได้เดี๋ยวมาดูกันว่า อะไรที่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ สามใบนะคะ Haniel Archangel Haniel Archangel Christiel Archangel Faith Seek Soul Satisfaction Fan a Flame of Inner Happiness คุณจะต้องค้นหาจิตวิญญาณของคุณ ที่มันอยู่ในคุณ หรือคุณยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงนะคะ คุณจะต้องหาให้เจอแล้วเข้าให้ถึงภายใน ความสุขอยู่ภายในคุณ ความสุขอยู่ภายในและเป็นของคุณ เป็นไปได้เหรอเนี่ย Anything is possible ทุกสิ่งเป็นไปได้ โลกนี้มันเป็นโลกแห่งความทุกข์รักโลภโกรธหลงแบ่งแยก แล้วมันจะเป็นไปได้เหรอที่ฉันจะมีความสุข มันจะเป็นไปได้เหรอที่ฉันจะไม่โลภไม่โกรธไม่หลง มันจะเป็นไปได้เหรอที่ฉันจะเจอคนดีๆ มันจะเป็นไปได้เหรอที่ฉันจะมีหน้าที่การงานที่ดี มันจะเป็นไปได้เหรอเรื่องกฎแรงดึงดูดเวทมนต์ต่างๆ เป็นไปได้หรือไม่ได้ไม่ทราบ แต่มันอยู่ภายในเรา Archangel Christiel Connect with Unicorns Receive the White Ascension Flame เชื่อมต่อ กับสัตว์เทพภายในของเรา นะคะ สัตว์เทพคือไม่ได้หมายถึงสัตว์จริงๆ แต่เป็นพลังงานที่เป็นองค์ครูครูบาอาจารย์ด้านบนของเรา อาจจะเป็นบุคคลก็ได้ หรือจะเป็นรูปนามที่เป็นสัตว์ก็ได้ นะคะ ตามความเชื่อของคุณ แต่ให้มองเป็นพลังงาน อย่าไปมองเป็นนิมิตเห็นตัวตนรูปรสกลิ่นเสียงแล้วก็เพ้อไป ให้มองเป็นพลังงาน เป็นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ แล้วรับพลังงานนั้น พลังงานอันสีขาว พลังงานอันที่จะทำให้คุณเนี่ยเลื่อนระดับยกระดับจิตพลังงานของคุณ สู่จิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ มันเป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้ Archangel Faith Faith แปลว่าความเชื่อ ความเชื่อในสัจธรรมความจริง ความเชื่อที่มันเป็นจริง ความเชื่อแห่งความจริง ไม่ใช่ความเชื่อแบบหลงงมงาย ความเป็นจริงอะ Faith ความจริง With faith you are uh, invisible. Believe in yourself. ความเชื่ออยู่ในความเชื่อที่เป็นความจริง อยู่ในความจริงแล้วคุณเนี่ย จะขับเคลื่อนพัฒนา นะคะ เชื่อในตัวเอง ต้องเชื่อในตัวเอง ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังเสียงภายในตัวเอง และเชื่อในตัวเอง และทุกอย่างจะเป็นไปได้ค่ะ อืม ดูสิ ทุกอย่างจะเป็นไปได้ ทุกอย่างจะเป็นไปได้ เดี๋ยวเราจะเอาชื่อนี้แหละ ภาษาอังกฤษนี้แหละ Anything is possible เป็นชื่อปก นะคะอ่ะมาดู มาดู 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 มาดูซิว่าครูครูบาอาจารย์ นึกถึงครูครูบาอาจารย์ ไม่ว่าคุณจะรู้จักหรือไม่ก็ตาม ใช่หรือไม่ใช่ก็ตาม แต่เรามีพลังงานนะคะ ไม่ใช่รูปนามละเมอเพ้อพบนะ แต่เป็นพลังงาน นึกถึงพลังงานที่อยู่กับเรา Sanat Kumara Light Activation การเปิดโหมด เปิดใช้งานโหมดสว่าง Shine your light นะคะ เปล่งประกายแสงสว่างของคุณ แสงสว่างสีขาว แสงสว่างอันตื่นรู้ รักไร้เงื่อนไข แสงสว่างจริงๆอะนะคะ Your internal guidance is coming to loud and clear. Guidance ของคุณ ผู้นำทางของคุณ ที่ปรึกษาครูครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ อยู่เคียงข้างคุณ อยู่ในมิติเบื้องบนที่คุณจากมานั่นแหละ ชั้นพลังงานเดียวกับคุณนะคะ แล้วก็คอยส่งเสียง คอยแบบ คอยปัดเป่า คอยช่วยเหลือคุณ ให้คุณกลับเข้าสู่ลู่ทางเส้นทางที่คุณจะได้ เป็นพลังงานสว่างนะคะ เออ ที่จะได้เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง มหาวตาบาฮาจิ Soul Expansion. Your consciousness is expanding. You understand the connections between all things.
คือ your เอ่อจิตสำนึกของคุณอะนะคะ มันจะต้องเปิดขึ้น เป็นสัญลักษณ์โอมนะจักระที่เจ็ด You understand the connection คุณจะต้องเข้าใจในการเชื่อมโยงระหว่างทุกสิ่งทุกอย่าง และตัวคุณ คุณต้องเข้าใจว่ามันเป็นไปได้พลังงาน คุณเป็นพลังงาน คุณก็รับพลังงาน คุณมาอยู่ในกายภาพเนี่ย คุณต้องเข้าใจสิ่งประมาณนี้ คุณต้องเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณ แล้วคุณจะเข้าใจเรียนรู้แบบถ่องแท้ ค่อยๆเรียน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องหลง ไม่ต้องทำอะไร คุณเรียนจากภายใน ไกอา อ่า คุณแม่พระแม่ของเราออกมาแล้ว พระแม่ไกอาคือพลังงานที่ปกปักรักษาดูแลโลกของเรา ดาวโลก ดาวเคราะห์ดวงนี้ที่เราอาศัยอยู่นะคะ จริงๆแล้วจักรวาลของเรา หรือในพระพุทธศาสนาได้พูดตรงกันว่ามีมนุษย์ต่างดาวนะคะ ทางจักรวาล เอ่อ ทางพุทธศาสนาก็พูดว่าเรามีสี่ทวีปในจักรวาล แต่ละทวีปก็มีมนุษย์ในทวีปนั้น หรือจะเรียกว่าดาวนั่นแหละนะคะ Gaia Earth Connection Be mindful of the planet Come back to Earth Stay grounded Connection คือการเชื่อมโยงกับโลก คุณเป็นมนุษย์ในโลก แต่คุณเคยเชื่อมโยงกับโลกที่ตัวเองอยู่หรือยัง คุณเป็นพลังงานที่มาจากจักรวาลมาอยู่ในกายมนุษย์ คุณใช้พลังงานของคุณที่มาจากจักรวาลเชื่อมโยงกับพระแม่ไกอาหรือยังนะคะ Be mindful จิตใจของคุณก็คือดวงดาวนะคะ คุณจะต้องแบบรู้จักเรียนรู้เรื่องของดาราศาสตร์ ดวงดาวจักรวาล แล้วเดี๋ยวคำตอบอ่ะ คุณจะได้อ๋อได้รู้เองว่าพลังงานคืออะไร จิตวิญญาณคืออะไร สมาธิเซนส์สัญชาตญาณคืออะไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ คุณอาจจะอยู่ในช่วงเรียนรู้ ตื่นรู้แรกๆ ยังงงสงสัยว่าอัตตาตัวตนพลังงานจิตวิญญาณการตื่นรู้ ดาราศาสตร์ ดวงดาวอะไรมันคืออะไร มันยังงงสงสัยอยู่ ซึ่งไม่แปลก ไม่แปลก แค่เรียนรู้ และทุกสิ่งทุกอย่างจะตอบคุณเอง เกิดขึ้นได้หมดนะคะ อ่ะ มา ปิดท้ายที่ทาโร่ขลังๆกันบ้างนะ ทาโร่ ขออนุญาตเก็บไพ่สักครู่นะคะ ทาโร่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ทำสมาธิรอกันสักครู่นะคะ จะได้ไม่เกะกะโต๊ะ Anything is possible ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้แน่นอน เป็นไปได้อะไร <laughs> เอามา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไปได้อะไรค่ะ ขอดูทาโร่สำหรับนี้ Anything is possible ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้อะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ อะไรเป็นไปได้ สองถ้วย การที่มีความรักให้แก่กันและกัน เราคิดว่าโลกใบนี้มันรักแล้วต้องโลภ รักแล้วต้องโกรธ รักแล้วก็หลง รักมันไม่ดี รักมันเป็นทุกข์ในโลก ซึ่งเป็นความจริง ในโลกนี้เป็นอย่างนั้น รักคือทุกข์ในโลก รักคือต้องโลภต้องโกรธต้องหลง รักคือกิเลสตัณหา รักก็คือความสวยงาม รักก็คือความทุกข์ มันเป็นไปได้หมด แต่ในทางกลับกัน ความรักที่ดีก็เป็นไปได้ ความรักที่ดีก็มีอยู่จริง ความรักที่ดีก็มี แต่มันต้องมีจากภายในเราสู่ภายนอก ไม่ใช่เราเอาจากภายนอกเข้าสู่ภายใน ไปวิ่งตามความรักคนรักที่ใดที่ไหน แล้วเอาเข้าสู่ชีวิตเรา อันนี้ มันก็เป็นไปได้ แต่มันทุกข์ไง มันโลภไง มันวิ่งหาไง มันตามหารอคอยไงคะ แต่ความรักที่เป็นไปได้ในระดับจักรวาลในการที่ถูกต้องที่สุดของการตื่นรู้คือรักในตัวเอง สมดุลในตัวเอง เต็มเปี่ยมในจิตใจตัวเอง เป็นคนรักที่ดีให้กับตัวเอง หลงรักตัวเอง แล้วคุณถึงจะเป็นคนที่ดี เป็นคนรักที่ดีให้กับผู้อื่นได้ แล้วคุณจะดึงดูดคนที่เป็นแบบคุณมา และรักกันและกัน เป็นความรักให้แก่กันและกันนะคะ แต่ถ้าคุณยังรักตัวเองไม่เป็น ไม่มีความรักในตัวเอง หาไม่เจอ คุณจะไปวิ่งหา คนอื่นเขาก็วิ่งหาเหมือนกัน คุณก็จะดึงดูดคนที่ขาดแคลนมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรักตัวเอง เติมเต็มตัวเองให้เป็นให้ถูกต้อง แล้วคุณจะพบเจอสิ่งที่ดีงาม The Hangman การตื่นรู้ Awakening การคิดกลับด้าน การคิดที่แบบออกจากกรอบโลก คือรักโลภโกรธหลง ทุกข์ ยากจน ขาดแคลน รวยกับจน ดีกับไม่ดี ทุกข์กับสุขไม่มีความสุข อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดกลับด้านมันให้หมด ก้าวไม้เท้า กลับมาปกป้องตัวเอง protect ตัวเอง แล้วคุณจะเจอคำตอบว่าอะไรที่มันเป็นไปได้บ้าง คุณเติมองค์ความรู้ หาข้อมูลเพิ่มเติม และใส่ passion ตัวเองเข้าไป กลับมาหาตัวตนที่แท้จริงให้เจอ ว่าอะไรคือทำให้ฉันรักตัวเอง และอะไรคือการที่ฉันจะมีความรักในตัวเอง และอะไรคือการที่ฉันจะเป็นความรักให้กับโลกใบนี้ เป็นแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ ผู้อื่นถึงจะมอบความรักและแสงสว่างให้เรากลับคืน เราทำอะไรออกไปอย่าหวังผลตอบแทนแล้วเราจะได้กลับคืนมา แปดถ้วย ใบนี้ตอนแรกที่สับแรกๆแล้วเด้งออกมา แล้วผู้อ่านเก็บเข้าไปออกมาอีกจนได้ สงสัยอยากจะบอกคุณจริงๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ การตื่นรู้ที่แท้จริงคือการออกจากการหลับไหล การตื่นรู้ที่แท้จริง คือการออกจากการหลับไหลเนี่ย ตื่นรู้ที่แท้จริงออกจากการหลับไหลทั้งสิ้นทั้งปวง การออกจากการหลับไหลจะทำให้คุณตื่นรู้เรื่องของความรัก มันมีอยู่จริง ความรักและธรรมชาติและความอุดมสมบูรณ์มีอยู่จริง พลังงานสว่างพลังงานดีๆมันมีอยู่จริงแล้วมันเป็นไปได้ด้วย มันไม่ใช่เวทมนต์คาถากลใดที่ไร้สาระ เดรัจฉานวิชาต่างหากที่ไร้สาระ นะคะ คุณไสยมนต์ดำที่หลอกให้เรากลัวนั่นกลัวนี่แล้วต้องไปเสียตังค์วิ่งหาวิ่งแก้นั่นแหละไร้สาระ นั่นแหละมายาสมมุติ แต่เรายังจมอยู่กันมาช้านาน จมกันมาอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นการออกจากสิ่งสิ่งใดๆต่างๆนะคะ มันคือจะทำให้คุณเนี่ยเจอชีวิตจิตใจที่แท้จริงของคุณ passion ที่แท้จริงของคุณ และตัวตนที่แท้จริงของคุณ การเริ่มต้นใหม่ การยกระดับตัวเอง เปลี่ยน passion ใหม่ ลงมือทำ ลงมือทำในตัวเอง ลงมือทำให้ตัวเองเป็นสิ่งนั้น แล้วคุณจะได้ เห็นไหมคะ ลงมือทำให้คุณเป็นสิ่งนั้น แล้วคุณก็จะได้หกถ้วย คุณก็จะได้สิ่งนั้น แต่คุณต้องทำให้ตัวเองก่อน ได้รับจากตัวเองก่อน แล้วคุณก็อุดมสมบูรณ์จากการที่คุณเป็นให้ตัวเอง ให้ตัวเองและได้รับจากตัวเอง แล้วตัวคุณก็จะเป็นสิ่งนั้น เพราะคุณเป็นสิ่งนั้นคุณจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาอีก อุดมสมบูรณ์อีก เพิ่มพูนอีก แล้วเวลาคุณเป็นสิ่งนั้น คุณดึงดูดเข้ามาแล้ว คุณก็จะแผ่กระจายออกไป ให้ยังผู้อื่นโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันอัตโนมัตินะคะ หกถ้วยคือการถ้อยทีถ้อยอาศัยแบ่งปันความรักให้แก่กันและกัน รักแบบที่ไร้เงื่อนไขจริงๆนะคะ Justice ความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณแล้ว เพียงแค่คุณกลับมาอยู่ภายใน เหมือนไพ่บอกไปเบื้องต้นทั้งหมดเลย เติมข้อมูลกล้าที่จะเป็นตัวเอง รีเซ็ตตัวเองจากภายใน แก้ไขเพิ่มพูนสร้างจากภายใน และเดี๋ยวภายนอกมันจะเปลี่ยนตามนะคะ แล้วก้าวต่อไปนะคะ ในชีวิตที่ยังเหลืออยู่จากปัจจุบันวางแผน เริ่มต้นเซตใหม่ ความยุติธรรมอยู่ในตัวคุณ คุณเป็นคนสร้างความยุติธรรมให้กับชีวิตของคุณได้ใช่ไหมคะ Anything is possible ว้าว ก็ประมาณนี้นะคะ สั้นๆ สนุกสนุก เก็บเฉพาะพลังงานดีๆ องค์ความรู้หรือว่าไกด์ไลน์แนวทางดีๆ เอาไปปรับใช้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ